จับตามองให้ดีมันเป็นแค่เกมการเมือง บางคนบอกโอ้ยโพมาดีโพมาดีสุดท้ายตอนนี้คนเริ่มรู้ว่าเป็นโพปั่น เพราะที่ผ่านมาเคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปั่น จนชูว่าธนาธรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเลือกสรรมากที่สุดแต่สุดท้ายโพแตก ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตราบจนถึงปัจจุบันการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องเสี่ยอ่างนะฮะที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายซ้าย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมสนับสนุนพรรคก้าวไกล พรรคก้าวพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกล พี่น้องพรรคพรรคอื่นพูดแล้วทำพรรคนี้ทำแล้วพูดหมอเก่งอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องกัญชาเสรีกัญชาสูญญากาศไปแล้วปลดล็อกออกจากยาเสพติดก่อนพรบยังไม่เสร็จพรรคผมทำแล้วพูดกับพี่ชูวิทย์พรรคอื่นพูดแล้วทำผมไม่รู้
ขายเจริญรุ่งเรืองวันนี้เนี่ยครับผมมาถามคุณเศรษฐา ผมรู้ว่าที่คุณปราศัยนายอนุทินเนี่ยไม่ชอบเพราะนายอนุทินเขาชอบกัญชา แต่ผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาเป็นคนดีทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองคุณเศรษฐาครับ คุณเศรษฐามีนโยบายยังไงกับกัญชาเสรี
นโยบายพรรคเพื่อไทยชัดเจนนะครับเราเราเราไม่เอากัญชาเสรี
ครับ อ่า
เรากันเอากัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้นครับ
อ่า
ชัดเจนครับ
ดังนั้นไม่มีกัญชาเสรีไม่มีขายตามทั่วไปที่ไปมอมเมาเยาวชน
ไม่มีครับ
เชิงปรากฏการณ์ฮะเราคงเห็นชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ฮะก็เดินทางไปพบพิธาบอกว่าจะเรียกร้องให้มีการยกเลิกกัญชา ไปหา เศรษฐาทวีสินนะฮะก็เรียกร้องให้มีการยกเลิกกัญชา นะฮะสุดท้ายชูวิทย์ก็สนับสนุนเพื่อไทยชูวิทย์ก็สนับสนุนก้าวไกลหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะ จู่ๆทำไมกลับตลปัดแบบนี้บางคนบอกเฮ้ยมันไม่น่าเหลือเชื่อไปไปมามาชูวิทย์เอาจากทุนสีเทา กลายมาเป็นฝ่ายซ้ายหรือกลุ่มเสื้อแดงก่อนหน้านี้นั่นเอง ในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าใครจำได้ผมพูดเรื่องชูวิทย์มาโดยตลอดนะ การตัดสินใจผิดพลาด ที่ มีนายตำรวจ เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไปสนับสนุนนำสำนวนไปให้กับ เสี่ยอ่าง นะฮะเรื่องของทุนสีเทาเพื่อหวัง จะดันธรรมนัสเข้าพรรค การดันธรรมนัสเข้าพรรคถูกต้องไหมถูกต้องแล้วแต่การใช้ทุนสีเทาและให้ชูวิทย์เป็นเครื่องมือเป็นการตัดสินใจที่ผิดปรากฏว่าต่อมา นายตำรวจคนดังกล่าว ก็ถูกชูวิทย์แฉ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับซึ่งผมบอกแล้วว่ามันไม่ควรจะทำตั้งแต่ต้น นะครับเอาละนั่นก็เป็นส่วนแรกที่เดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิดแต่คราวนี้ ผมเคยเรียนมาตลอดนะชูวิทย์ก็เป็นฝ่ายซ้าย เขาสนับสนุนฝั่งเสื้อแดงเขาสนับสนุนฝั่งทักษิณ วันนี้คงเห็นชัดแล้วนะครับ ชูวิทย์สนับสนุนฝ่ายซ้าย มาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้น ที่ชูวิทย์ มาสังกัดพรรคการเมืองตั้งพรรคการเมือง นะครับหลักคิดชูวิทย์เป็นตัวแปรต้นครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ย ที่หวังจะให้ได้คนรุ่นใหม่มาเคลื่อนไหว ต่อมามีการเคลื่อนไหวในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองลักษณะใกล้เคียงกันคือกลุ่มเลดการ์ดของโกตี เป็นกองกำลังติดอาวุธ ต่อมาอนาคตใหม่ ต่อมาก็เป็นพรรคการเมืองสีส้ม และสังเกตไหมฮะในระหว่างนี้ม็อบที่บุกที่นั่นที่นี่เสื้อแดงหายไปเลย กลายเป็นเสื้อส้มบุกแทน สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองทำไมต้องไปทำการโจมตี อนุทินชาญวีรกุล เพราะ ก่อนที่จะมีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้ง ปรากฏว่าโพลของอนุทินชาญวีรกุลนำโด่งมาอันดับหนึ่งเลย นั่นหมายความว่าทุกคนมองว่าอนุทินจะเป็นนายกคนต่อไป นั่นหมายความว่าวิธีการจะ ให้ ลูกของตนเองเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต้อง เล่นงานอนุทินจึงให้ ชูวิทย์เดินหน้า และมุ่งเรื่องของกัญชาซึ่งคนแรกในการต่อต้านกัญชาคือทักษิณ เห็นไหมทุกอย่างมันชัดเจนชัดเจนชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับและทุกอย่างก็ เกิดมาชูวิทย์ก็โป๊ะ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นสิ่งที่ผมเรียนไว้มันอาจจะฟลุกก็ได้ นะแต่ก็ฟลุกมาหลายรอบแล้ว รอบนี้ก็อาจจะฟลุกอีก นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้จับตามองให้ดีมันเป็นแค่เกมการเมือง บางคนบอกโอ้ยโพมาดีโพมาดีสุดท้ายตอนนี้คนเริ่มรู้ว่าเป็นโพปั่น เพราะที่ผ่านมาเคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปั่น จนชูว่าธนาธรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเลือกสรรมากที่สุดแต่สุดท้ายโป๊ะแตก ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตราบจนถึงปัจจุบันการเมือง การปกครองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายในกลมีลวงในลวงมีจริงนายจริงกลายเป็นลวง นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคา ม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพรมหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ